สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านมาดูอาการของแอร์เซ็นทรัลนะครับ ตัวนี้เป็นระบบธรรมดานะครับหรือ fixed speed นะครับขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับอาการก็คือเปิดแล้วมีแต่ลมนะครับ แอร์ไม่มีความเย็นเลยนะครับถึงแม้จะปล่อยผ่านไป สิบ นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ทีนี้เราก็ต้องมา ผ่านไปสักห้านาทีเราก็ต้องมาเช็คที่ชุดคอยล์ร้อนนะครับตอนนี้ก็คือพัดลมคอยล์ร้อนทำงานนะครับ เรามาดูว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานหรือเปล่านะครับมาฟังเสียงนะครับ นะครับ เหมือนไม่มีความร้อน ออกมาเลยครับ จากการระบายความร้อนของน้ำยานะครับ จะได้เสียง ได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์นะครับเหมือนจะจะจะสตาร์ทตัวนะครับตืดนะครับนี่ ผมก็ได้ ปิดแอร์แล้วเบรกเกอร์ลงครับและถอดชุดฝาบนของชุดคอยล์ร้อนออกนะครับ ตัวที่สงสัยก็คือตัว cap run ของคอมเพรสเซอร์นะครับนี่คือ cap run ตัวใหม่ที่เตรียมไว้นะครับค่า สามสิบห้า ไมโครฟารัดนะครับตัวเก่าที่อยู่กับแอร์ สี่สิบห้า นะครับ จริงๆแล้วตามทฤษฎีเราต้องเปลี่ยน ค่าเดิมนะครับแต่ทีนี้ในรถก็มีแค่ สามสิบห้า ไมโครฟารัดนะครับ ก่อนถอดสายเดิมเราก็ต้องจำขั้วฝั่งไว้นะครับ จะมีอยู่สองขั้วนะครับฝั่งน้ำเงินจะมีอยู่สองเส้นนะครับฝั่งเหลืองจะมีอยู่หนึ่งเส้นนะครับ ต่อมาผมจะใช้มิเตอร์ดิจิตอลในการวัดค่าทั้งตัวเก่าและตัวใหม่นะครับตั้งค่าไว้ที่ย่านฟารัดนะครับนี่นะครับ จะเทียบกันดูนะครับ เดี๋ยวจะวัดตัวเก่าก่อนนะครับนี่นะครับ ใช้มิเตอร์จิ้มไปขั้วไหนก็ได้นะครับ สองข้างนะครับ เนี่ยครับ ค่าไม่ขึ้นเลยนะครับแสดงว่าตัวเก่า อาจจะขาดหรือช็อตนะครับแล้วทีนี้มาวัดดูตัวใหม่นะครับตัวใหม่ก็ ตัวใหม่ก็วัดที่สองขั้วนะครับขั้วไหนก็ได้นะครับขึ้นสามสิบห้านะครับไมโครฟารัดนะครับ แต่ตัวใหม่มีสามขั้วคือขั้วบนเป็นของพัดลมนะครับเราไม่ต้องใช้นะครับเราก็ใช้วัด ตัดของขั้วพัดลมออกนะครับเราก็ใช้งานสองขั้วนะครับ นี่นะครับเวลาการต่อเราก็ จำจากอันเก่านะครับว่าเราถอด สีน้ำเงินได้อยู่ด้วยกันนะครับนี่นะครับสอง สองเส้นนะครับสีเหลืองจะอยู่ อยู่เดี่ยวๆเลยครับอีกขั้วหนึ่งนะครับนี่นะครับ อีกขั้วเงินอีกขั้วหนึ่งที่เหลือนะครับเป็นของพัดลมนะครับเราไม่ใช้นะครับเพราะว่าเรารุ่นนี้ใช้แคปพัดลมต่างหากนะครับนี่นะครับ หลังจากที่เรา เสียบสาย ไปเรียบร้อยเราก็จะทดลองเปิดแอร์ ดูก่อนนะครับว่า คอมจะทำงานหรือเปล่านะครับ ทดลองเปิดแอร์ก่อนนะครับนี่ครับเปิดแอร์ไว้สักพักนะครับก็จะมีการหน่วงก่อนนะครับก่อนทำงานนะครับ รอดูก่อนนะครับ นี่คือ cap run ตัวใหม่นะครับ พอทำงานเนี่ยเราก็จะ เอามือสัมผัสที่หน้าพัดลมที่เป่าออกก็จะรู้สึกอุ่นๆนะครับ นี่ครับทำแล้วนะครับได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับทำงานแล้วนะครับ สรุปนะครับอาการของเครื่องนี้นะครับที่แอร์มีแต่ลมออกไม่มีความเย็นนะครับก็คืออาการ cap run ของคอมเพรสเซอร์เสียนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ พอเปิดแอร์ก็ทดลองจับที่แผงชุดคอยล์ร้อนดูนะครับท่อนะครับจะร้อนมากเลยครับถ้าแอร์ทำงานนานนะครับแต่ถ้าทำงานใหม่ๆก็จะรู้สึกอุ่นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ